สวัสดีครับผมชื่อนายอิสรพงศ์ ยายทานะครับ ชื่อเล่นชื่อบอมนะครับผม อาอายุงานหกเอ้ยเจ็ดปีครับ อายุ ตัวเองนะสามสิบ ปีแล้วครับ เอ่อสังกัด ออกแบบรถดำและพ่วงดำครับ ฝ่ายเทคนิครถใหญ่ครับ ร้อยห้าโลครับร้อยห้าโลครับ ประมาณร้อยห้าโล ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเก้าสิบเจ็ดกิโลครับ ใช้ระยะเวลาประมาณสามเดือนครับ ก็รู้สึกว่าตัวเองอึดอัดตัวเองครับ แล้วก็ ทำอะไรนิดหน่อยก็เหนื่อยไปหมดครับ ก็เลยอยากจะลดน้ำหนักตรงนี้ แล้วก็ พอตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีเงี้ยรู้สึกว่าตัวเองความดันสูง แล้วก็เรื่องน้ำตาลในเลือดก็เริ่มเพิ่มขึ้นครับ มีครับ ช่วงนั้นมีครับ แต่ช่วงนี้เลิกแล้ว ผมสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มเหล้าครับ มีครับ มีโอกาสว่าความดันลดลงครับ จากความดันแต่ก่อนประมาณร้อยหกสิบ เก้าสิบกว่าอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้เหลือประมาณร้อยสามสิบสี่ ร้อยสามสิบห้าครับ ก็หลักๆก็คือออกกำลังกายครับ ไปตีแบดอะไรอย่างเงี้ยครับ อาหารก็คุมบ้างไม่คุมบ้างครับ ก็สบายเนื้อสบายตัวครับ ไปไหนก็ไม่ค่อยเหนื่อยทำอะไรก็ไม่ค่อยเหนื่อยมากเหมือนแต่ก่อนนะครับผม แล้วก็ไม่ค่อยอึดอัด แต่ก่อนนี้จะร้อนจะอึดอัดตัวเองมากหงุดหงิดตัวเองเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นครับ ก็มีเป้าไว้ที่ตอนนี้มีเป้าไว้ที่เก้าสิบโลครับ แต่ว่า ก็อาจจะคงตรงนั้นไว้เพราะว่ามันมันก็เยอะมากที่ลดลงมา กลัวร่างกายตัวเองซูบด้วยครับ ใช่ครับ แล้วในมุมบวกทำให้เราห่างจากเพื่อนมากขึ้น อาจจะมีดื่มบ้างก็ดื่มบ้างคนเดียวในบ้านอะไรครับ ไม่ได้ไปสังสรรค์กับเพื่อน หนักๆอะไรประมาณนี้ครับอ๋อก็มีส่วนนะครับ ทำให้ผมอยากเลิกด้วย จริงๆผมอยากเลิกมาตั้งแต่แรกแล้วครับ พอเจอสถานการณ์โควิดก็ทำให้ผมเลิกได้ก็โอเคเห็นด้วยครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเข้าร่วมโครงการนี้ครับมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ห่างไกลจากโรคความดันเบาหวานอะไรพวกนี้ด้วยครับโรคอ้วนอะไรเงี้ยครับ ก็เชิญชวนนะครับผม